มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก่อตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีพร้อมออกอากาศสดปฐมฤกษ์ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเปิดโอกาสให้โรงเรียนต่างๆที่ขาดแคลนครูสามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างเท่าเทียมกัน ด้วยหลักสูตรระดับประถมศึกษา หนึ่งถึงหก รวม สิบสอง ช่อง สิบสอง ชั้น โดยมีนายขวัญแก้ววัชโรไทยเป็นประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมดำเนินงานมาโดยตลอด ปัจจุบันมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนการสอนได้สองช่องทาง ด้วยระบบ e-learning ผ่านเว็บไซต์หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล เอฟ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ถ่ายทอดสดการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวลทุกชั้นเรียนผ่านอินเทอร์เน็ต จวบจนทุกวันนี้มีเด็กๆและเยาวชนโรงเรียนและชุมชนได้รับความรู้จากครูตู้คลังปัญญาทางไกลผ่านดาวเทียมนี้จนสามารถสำเร็จการศึกษาระดับชั้นสูงอีกทั้งยังนำความรู้มาบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมชุมชนของตนเองได้อย่างยั่งยืน
แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นท่านหนึ่งที่ศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะฮะโดยผ่านจอทีวีนี่แหละนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้กลายเป็นด็อกเตอร์ที่อายุยังน้อยอยู่แล้วก็เดินหน้าทำความดีเพื่อเป็นการถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยวันนี้เลยเชิญมาคุยนะครับสำหรับด็อกเตอร์สุวิมลกุณจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตบอกอายุโดยที่ไม่ถามนะครับ สามสิบสอง ปีเป็นด็อกเตอร์แล้วอะ
เก่งมาก
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
เรียนกี่ปีเอาเอาเอาเป็นว่าถ้าเรียนเนี่ยคือเรียนมาหลายปีแหละนะฮะเรียนทั้งชีวิตเราก็เรียนมานะนะแต่ว่าถ้าเรียนศึกษาผ่านดาวเทียมผ่านทางไกลจอจอทีวีเนี่ยฮะเรียนมากี่ปีฮะ
ค่ะ
ก็สุวิมลเรียนกับครูตู้หรือว่าระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ย
อืม อืม
ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คือตอนนั้นเนี่ยเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์
อืม
ค่ะ
ที่จังหวัดแพร่ และแน่นอนว่า โรงเรียนจังหวัดในพื้นที่ห่างไกลอ่ะครูก็จะไม่ไม่ไม่ครบชั้น
ค่ะ
อืม
และอีกอย่างครูก็สอนไม่ตรงวิชาเอกด้วย
ค่ะ
เราก็เรียนกับการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
อืม
ที่รับการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล ซึ่ง
ค่ะ
อืม
เป็นโรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีครูสอนตรงวิชาเอกค่ะ สุมนก็เรียนเรียนในระดับชั้นม สี่ ห้า หก มาเราก็เรียนกับครูตู้มาโดยตลอด
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะแต่ถามว่าครูที่โรงเรียนมีไหมก็มีแต่ครูไม่ครบชั้นก็จะมีครูคนหนึ่งก็ดูแลหลายห้องหน่อย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ก็มีคอยกำกับดูแลแต่ว่าตัวนักเรียนเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีของแถมคืออาจจะต้องดูแลเพื่อนๆในห้องไปด้วยเพราะว่าอาจจะมีเด็กบางบางบางกลุ่มเขาก็เกเรเขาก็
อืม
ค่ะ
เอ้ยไม่มีครูคอยควบคุม
อืม
ดูกับทีวีแล้วครูในทีวีก็ไม่เห็นเรา
ค่ะ
เราคุยเราคุยกับครู
ตนได้เลย
ต้นได้
ในทีวีไม่ได้ฮะแต่ครูในทีวีมีหน้าที่ในการสอนแล้วก็ให้
ใช่
ใช่ค่ะ
ความรู้เราทีนี้ได้ยิน่คำว่าครูตู้
ใช
ขยายความของคำว่าครูตู้ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยมันคือ
ครูตู้เนี่ยก็คือครูจากโรงเรียนวังไกลกังวล
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่าครูต้นทางครูต้นทางเนี่ยจะสอนให้ความรู้ผ่านการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ค่ะ
ผ่านถ่ายทอดสดออกไปยังโรงเรียนต่างจังหวัดทั่วประเทศแล้วเราก็มักจะเรียกกันว่าครูตู้เพราะเราเรียนกับทีวี
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะจากการตั้งใจเรียนกับคุณครูตู้แล้วก็ควบคุมเพื่อนๆในห้องให้ตั้งใจเรียนกับครูตู้ด้วยในที่สุดคือเริ่มเรียนกับครูตู้นี่เห็นว่าเป็นตอนช่วงมัธยม
นะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วพอจบช่วงมัธยมเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ก็ สุมนเรียนในโรงเรียนราชประชาราชประชานุเคราะห์
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนที่ในความอนุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แล้วพอจบม หก แล้วก็ปรากฏว่าได้รับคัดเลือกให้เรียนต่อได้รับทุนพระราชทานการศึกษา
ค่ะ
อืม
สงเคราะห์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ เนื่องจากผลการเรียนดีเยี่ยมความประพฤติดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้รับการพิจารณาจากผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็จะมีประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดซึ่งก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเซ็นรับรอง
อืมอืม
ซึ่งซึ่งเด็กนักเรียนทุนทุกคนเนี่ยก็จะต้องเป็นลักษณะนี้ที่จะเงื่อนไขที่จะได้รับทุน
อืม
แล้วก็ได้มาเรียนในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตในกรุงเทพ
เอ้า
ค่ะ
รุ่นน้องฉันเหรอนี่
อ้าว อ้าว
อ้าวเรียนอยู่เกษมบัณฑิตไม่รู้เลยตายแล้วไม่คุยมาตั้งนานเอ้าเหรอเหรอ
มอเดียวกันเออ
ค่ะปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
อ๋อ คณะอะไร
ค่ะ
บริหารธุรกิจค่ะ
บริหารธุรกิจ
เอ็ม บี เอ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
บี บี เอ เอ็ม บี เอ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อ๋ออืม
ถามว่าทำไมต้องเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนก็เพราะว่ามหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ย
อืม
น้อมเกล้าถวาย ทุนการศึกษา
อืม
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มูลที่ราชราชประชานุเคราะห์เนี่ยเป็นผู้พิจารณาทุนว่าเด็กคน
ค่ะ
อืม
ไหนจะได้รับทุน
ค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดรสุวิมลค่ะ
ค่ะ ใช่ซึ่งก็นับว่าเป็นความโชคดีแล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้คือจริงๆเนี่ยเป็นเด็กยากจนที่แทบจะไม่ไม่มีโอกาสได้เรียนแม้แต่ในระดับ
ค่ะ
มัธยมอะค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่ามี
อืม
มาไกลมากอืม
โรงเรียน ค่ะมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จัดตั้งขึ้นที่
ค่ะ
ที่จังหวัดแพร่อันนั้นก็เป็นความโชคดี
อืม
step แรก step ที่สองคือได้เรียนกับครูตู้หรือ
ค่ะ
อืม
ครู จากระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
ได้การศึกษาที่ทัดเทียมกับคนในเมืองอะค่ะแม้ว่าเราจะอยู่บ้านนอกแต่เราก็ได้วิชาการเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนเพราะ
อืม ค่ะ
อืม
ว่าท่านขวัญแก้ววชิโรไทยเองเนี่ยท่านพูดอยู่เสมอเลยว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยเราเรียนกับครูคนเดียวกันวิชาเดียวกัน
อืม
เวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานก็คือเดียวกันได้รับความรู้เท่าเทียมกัน
ค่ะ
นั่นแปลว่าแปลว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของครูตู้เป็นอย่างดีนะพี่แหม่มถามย้อนไปถึงเรื่องของการก่อตั้ง
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างโอกาสทางความรู้มากๆ
ค่ะ
อันนี้สามารถอธิบายได้ไหมครับ ว่าเขาเริ่มมาเมื่อไหร่อะไรยังไง
ด้วยว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิอยู่แล้วด้วยก็จะมีข้อมูลตรงนี้ก็ขออนุญาตอธิบายเลย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่ วี ที อาร์ ที่ที่ฉายไปตอนแรกอันนั้นถูกต้อง
ฮะ
คือมูลที่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ย จะตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองศรีราชสมบัติครบห้าสิบปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
แล้วก็เปิดเป็นประถมฤกษ์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปดเป็นต้นมานะ
ค่ะ
อืม
คะตอนนี้ก็ ย่างเข้าปีที่ ยี่สิบ แล้วก็ความก้าวหน้าก็มีขึ้นตามลำดับก็ อย่างเห็นผลชัดเจนเลยก็จะเห็นว่ามีนักเรียนที่จบ ด้วยการเรียนด้วยระบบนี้ค่ะมาเรื่อยๆรุ่นต่อ
ค่ะ
อืม
รุ่น สุวิมลเองเป็นแค่คนเดียวคนหนึ่งในในจำนวนเยอะมากๆหลายๆคนซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ออกสื่อบางคนอาจจะ
ค่ะ
ได้ทำทำงานเป็นคนดีของสังคม
ค่ะ
กลับไปช่วยเหลือสังคมเยอะแยะมากมายค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็
อืมอืม
เป็นด้วยท่านขวัญแก้ววัชโรไทยเองที่ท่านได้ได้ได้ทรงมี
ค่ะ
ขอโทษค่ะที่ที่ท่านทรงคิดอะไรเพื่อสนองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการ
ค่ะ
อืม
เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งใหญ่ยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ยังคงมีภารกิจหลักในการดูแลน้องๆนักเรียนไม่ว่าจะอยู่ถิ่นไหนก็ตามอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจนปัจจุบันนี้เป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับย้อนกลับไปถามนิดนึงว่าทุกวันนี้ยังมีให้เราได้ดูอยู่สำหรับครูตู้นะครับมีการเรียนการสอนมีถ่ายทอดสดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหลักสูตรก็เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึงเขาสอนวิชาอะไรบ้าง
ค่ะ แน่นอนที่สุดว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยมาจนถึงปีนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็เพิ่งมีการ มอบ ชุดรับสัญญาณดาวเทียมไป
อืม
อีกจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงนะคะนั่นหมายความว่าอันนั้นเฉพาะระดับประถมนะคะนั่นเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนลงมา
ค่ะ
นั่นหมายความว่า จริงๆแล้วมูลที่เนี่ยเรามอบชุดอุปกรณ์ไปละทั่วประเทศเนี่ย สามหมื่น กว่าโรง
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของแต่ละโรงเรียนเพราะว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของเราเนี่ยชั่วโมง
อืม
สิบห้าช่องเนี่ยมีตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
จนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกก็สิบสองช่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือ ดี แอล ที วี หนึ่ง จนถึง ดี แอล ที วี สิบสอง
อืม
ค่ะ
ช่อง ดี แอล ที วี สิบสาม ก็จะเป็นช่องการอาชีพ
อืม
ดี แอล ที วี สิบสี่ เป็นช่องภาษาต่างประเทศ
อืม
แล้วก็อันนี้ค่ะที่ช่อง ดี แอล ที วี สิบสี่ แล้วก็ ดีแอล
ค่ะ
ที วี สิบห้า เป็นช่องอุดมศึกษา
อ
อื
ค่ะ
ืม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่นักเรียนในระบบ ประถมมัธยมเท่านั้นผู้สนใจทั่วไปประชาชนก็สามารถได้รับความรู้ตรงนี้ได้ด้วย
เออ คือคือปกติถ้าพี่แหม่มเปิดทีวีเนี่ยพี่แหม่มก็จะเห็นแบบเนี้ยแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพี่แหม่มจะเรียนอย่างจริงจังเนี่ยอันนี้ถามเป็นข้อมูลสำหรับคนที่ดูรายการของเราอยู่เขาต้องทำยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆเรียนอย่างจริงจังได้แต่ว่าต้องเอ่อคนที่จะได้ได้ได้รับการจบมหนึ่งเอ่อม มัธยมต้นมัธยมปลายอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นนักเรียนในระบบแต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็คือรับชมเพื่อรับความรู้
อืม อืม อืม
เอ่ออย่างเช่นประชาชนหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยอย่างช่องสิบสี่เนี่ย
อืม
เป็นของการอาชีพใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีสอนทำอาหาร
อืม
สอนทำผม เขาเขาดู
โอ้เคยดูสอนทำผม
อืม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 เออเออ
ดูเสร็จแล้วม้วนโลตามเลยอยู่บ้านอ่ะเออชอบอาจารย์สอนดีมากแล้วเข้าใจง่ายด้วยนะจริงๆ
เออ ค่ะ ใช
ค่ะ
ทำกับ่ข้าวก็ชอบดู
ใช
เออเออเออเข้า
่
โอ้
ไปแบบดูทวนทวนเอ้ยอันนี้เราเคยเรียนตอนเด็กแต่เราลืมไปแล้วไปทบทวนได้อืม
เหมือนเราเรียนคหกรรมอยู่อ่ะเออ
ค่ะค่ะใช่
ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งเออ
ใช่ แล้วแล้วมีมีอย่างพวกวินมอเตอร์ไซค์ในต่างจังหวัดที่ท่านขวัญแก้วเคยเคยไปตรวจเยี่ยมแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาดูการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทางช่องสิบสี่เนี่ย
เออเออ อืม
เขาซ่อมเขาซ่อมรถเป็นแล้วทำให้เขามีอาชีพ
โอ้ยดีจังเลยค่ะค่ะ
ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรียกว่าเป็นการพระราชทานการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกับทุกคนเลยจริงๆแล้วก็เป็นการศึกษาได้ตลอดชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างที่ดรสุวิมลบอกไม่ว่าเด็กนักเรียนจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารแค่ไหนหรือแม้กระทั่งมีทุนในการศึกษามากน้อยต่างกันเพียงใดก็ได้รับโอกาสเท่ากัน
ใช่
ค่ะอย่างในส่วนของดรสุวิมลเองเนี่ยเนื่องจากเป็นนักเรียนทุนเห็นว่ามีโอกาสในการเข้าเฝ้าหลายครั้งเล่าครั้งแรกที่มีโอกาสแล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่เราเรียนจบและได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอีกครั้งบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ เอ่อก็เป็นนับว่าเป็นบุญ <laughs> เป็นบุญของตัวเองที่ที่เป็นเด็กคนหนึ่งแม้จะเป็นเด็กยากจนอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารแค่ไหนแต่ว่าด้วยพระบารมีแล้วก็สายพระเนตรที่ยาวไกล
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ก็ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาแล้วก็เด็กเด็กด้อยโอกาสอย่างเราก็กลายเป็นเด็กได้โอกาสขึ้นมาทันที
ค่ะ
แล้วก็เป็นบุญอย่างที่บอกว่าเป็นบุญก็คือได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
อืม
โดยโดยปกติแล้วเนี่ยมูลที่ราชประชานุเคราะห์แล้วก็มูลที่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยก็จะมีเข้าเฝ้าพระองค์ท่านเป็นประจำทุกปีในก่อนหน้านี้นะคะ เด็กทุนอย่างสุยมนตัวเล็กๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าด้วย
ค่ะ
ค่ะก็ ท่านขวัญแก้วท่านก็จัดให้เรานั่งนั่งตรงใกล้ๆท้ายพระบาทเลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็นั่งกันถัดลงไป
ค่ะ
มันเป็นความปลื้มปิติคือไม่ไม่ไม่กล้าไม่กล้ามอง
ค่ะ
ไม่กล้ามองพระองค์
พระพักค่ะ
ด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ความปลื้มปิติเนี่ยมัน คือคือน้ำตาคลอค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่เพียงแต่สุมนนะเห็นเพื่อนพี่ๆรุ่นพี่เนี่ยเขาก็เป็นคือ
อืม
ค่ะ
คือพระบารมีของพระองค์ท่านนี่มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ เราก็มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอยู่แล้วว่า เด็กตัวเล็กๆอย่างเราได้ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้ว แล้วยังได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าอีกเนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว
ค่ะ
เป็นเกียรติกับตัวเราเองกับวงตระกูลที่สุดแล้วแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อเรียนจบปรากฏว่าได้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าแล้วก็ ได้รับเข็มของมูลที่ราชประชานุเคราะห์จากจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ
ก็ทำ
ความรู้สึกยังไงคะ
ทำอะไรไม่ถูก
นะแต่คิดว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกครับมันเป็นความสุขที่อยู่ข้างในจริงๆเพราะฉะนั้นตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นไอดอลทางด้านการศึกษาให้กับคุณผู้ชมทุกคนในทุกเพศทุกวัยด้วยท้ายสุดอยากจะฝากข้อคิดอะไรในเรื่องนี้บ้างจากสิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่ง มาถึงเราแล้วเรายึดถือและทำปฏิบัติดีมาตลอด สิ่งเหล่านี้จะบอกอะไรถึงคนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาบ้าง
ค่ะ จริงๆแล้วสุวิมลก็ไม่มีคำพูดอะไรมากนะคะแต่ว่า ด้วยด้วย ด้วยพระราชดำรัสหรือว่าพระราชปณิธานของพระองค์ท่านเนี่ยท่านบอกว่า ท่านทรงตรัสว่าจริงๆแล้วเด็กทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมุ่งสู่ประตูมหาวิทยาลัย
อืม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าให้มีการศึกษาจบออกไปแล้วไม่เป็นภาระกับสังคมสามารถช่วยเหลือตัวเองแล้วถ้ามากไปกว่านั้นก็คือกลับไปช่วยเหลือสังคมบ้านเกิดของตัวเองได้
ค่ะ
สุวิมลเองถือว่ามีโอกาสดีมากที่สุดคนหนึ่งของของประเทศนี้ก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ปวารณาตัวเองว่าเราต้องเป็นคนดี
อืมค่ะ
ตอบแทนเพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นแม้แม้ จะไม่มีใครมองเห็นแต่เราทราบอยู่กับใจ
อืม
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วการได้ทำงานด้านการศึกษานี่ก็เป็นอะไรที่เรารักแล้วก็จะต้องทำให้ดีที่สุดมัน
อืม
อืม
เป็นการมันเป็นการสืบทอดโอกาสอะค่ะเหมือนเราเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยด้อยโอกาสและเราได้รับโอกาส
อืม
แล้ววันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
อืม
แล้วเราก็ให้โอกาสนั้นนะกลับไปยังน้องๆรุ่นต่อๆไป
อืม
ค่ะ
ก็นับว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ
นะชื่นใจ
ก็เป็นทุกอย่างที่ได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์มาใช้และทุกวันนี้ชีวิตสมบูรณ์มากแล้ว
ใช่ แล้วเพิ่งอายุสามสิบสองปีเองรับรองว่าหนูได้ให้โอกาสคนอื่นอีกมากมายถือว่าเป็นบุญที่ดีมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ขอบคุณดรสุวิมลกุณจันทร์มากๆครับขอบพระคุณมากคร
ขอบพระคุณค่
ขอบัพระคุณ
บ
ะ
มากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
การศึกษายังคงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและการใช้ชีวิตนะฮะในสังคมอย่างประพฤติดีและปฏิบัติดีย่อมสำคัญที่สุดเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะเมื่อเรามีความรู้แล้วนะคะหรือว่ามีอะไรก็ตามที่เราคิดว่าพร้อมหรือเพียงพอถ่ายทอดต่อแบบดรสุวิมลแบบนี้นะคะวันนี้ค่ะเราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ